ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับ หลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ที่มีการจัดสร้างนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรก สองสี่เก้าเจ็ด นะครับ จนมาถึงพระยุคปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ยังเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดอีกเช่นเดิมนะครับ คือหลวงปู่ทวด หลวงตาพันวัดใหม่อมรสปีพศสองพันห้าร้อยสองนะครับ ครับสำหรับพระองค์นี้นะครับ ผมยังได้รับความเมตตาจากคุณอาที่ผมเคารพท่านหนึ่งนะครับ ท่านส่งพระมาให้ผม รีวิวให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ เพื่อเป็นความรู้ก่อนศึกษาและสะสมนะครับ คุณอาเก็บพระในสภาพสวยนะครับ องค์นี้นะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณคุณอาเป็นอย่างสูงนะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดหลวงตาพันนะครับ วัดใหม่อมรสนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสองนะครับ สร้างจาก สมเด็จบางขุนพรหมแตกกุนะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้านะครับ โดย หลวงตาพันนะครับ เป็นพระลูกวัด ของวัดใหม่อมรสนะครับ มีหน้าที่เฝ้ากุตอนสมัยที่แตกนะครับ สมัยนั้นนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ แตกคนก็อยากได้เยอะนะครับ แต่หลวงตาพันนะครับ เก็บพระที่แตกหักนะครับ ของสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ สมัยนั้น มารวบรวมไว้นะครับ และมากดพิมพ์ เป็นพระสมเด็จบ้างเป็นหลวงปู่ทวด บ้างนะครับสำหรับองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ที่ท่านเอาพระชิ้นส่วนของสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ที่แตกนะครับ มากดพิมพ์เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ พระจึงออกเป็นสีขาวนะครับ คล้ายกับสมเด็จนะครับ นะครับ เป็นชิ้นส่วนของสมเด็จบางขุนพรหมที่แตกกุเมื่อสมัยนั้นนะครับ ครับเนื้อพระนะครับ จะหนึกนุ่มนะครับ ดูแล้วแข็ง กระด้างหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะเป็นเหมือนกับสมเด็จนะครับ องค์นี้เหมือนกับเป็นพระสองสมเด็จในองค์เดียวกันนะครับ คือหนึ่งเป็นรูปลักษณ์ของหลวงปู่ทวด ของวัดช้างให้นะครับสองเป็นชิ้นส่วนของสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ที่สมเด็จโตนะครับ เป็นผู้สร้างนะครับ เมื่อสมัยสองร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ผมจึงอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้สะสมนะครับ ได้ศึกษาและสะสมนะครับ พอหาได้ตามท้องตลาดสนามพระนะครับ ราคาประมาณหลักพันต้นๆนะครับ ถือว่าเป็นของดีราคาจับต้องได้นะครับ เราจะได้ศึกษาทั้งองค์หลวงปู่ทวดด้วยนะครับ ทั้งสมเด็จด้วยนะครับ เป็นสองสมเด็จในหนึ่งองค์เดียวกันนะครับ เป็นที่ใฝ่หาของผู้คนอยู่นะครับ ลักษณะของพระนะครับ จะเป็นเนื้อขาวนะครับ เหมือนกับ วัดปราสาทนะครับ แต่องค์นี้จะมีความเก่ากว่านะครับ ให้ท่านจดจำเนื้อลักษณะเนื้อพระของสมเด็จไว้นะครับเราจะดูเป็นนะครับ ครับยังไม่มีของเกนะครับ แต่ว่า ของแท้ก็ไม่ค่อยหาได้ง่าย ๆนะครับ เราค่อยๆหาเวลาสะสมนะครับเผื่อไปตามสนามพระเครื่องเผื่อได้เจอเจอนะครับ รู้จากประวัติว่าเป็นพระยุคเก่านะครับ สามารถเช่าหาเก็บสะสมได้เลยนะครับ หลวงตาพันนะครับ เป็นศิษย์หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับครับแห่งเกจิแห่งภาคตะวันออกนะครับ และพระที่หลวงปู่ทวดที่ท่านสร้างนี้ครับก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับครับ ถึงจะเป็นพระเนื้อผงนะครับ แต่เป็นพระเนื้อผงสมเด็จผสมอยู่นะครับ หามาไว้ในครอบครองได้นะครับ ให้เราศึกษาเนื้อหาดูได้นะครับ เนื้อเป็นเป็นลักษณะเหมือนกับวัดปราสาทบุญญาวาสเนื้อขาวเลยนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระปีพศสองพันร้อยสองนะครับ เป็นถือว่าเป็นพระยุคเก่านะครับ ครับหลวงปู่ทวดนะครับ ถ้าหวังพึ่งพุทธคุณในด้านความศักดิ์สิทธิ์นี่อันตรายนะครับ ไม่ว่าจะออกวัดไหนนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นทุกวัดนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ ต่างกันที่ราคาวัดนะครับ ที่เซียนเป็นคนแยกแยะราคาจะสูงหรือต่ำขึ้นอยู่กับวัดกับบางรุ่นนะครับ แต่ถ้าเราจะสะสมไว้เป็นพุทธคุณพกพานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ผมแนะนำให้เก็บรุ่นนี้ก็ได้นะครับว่ารุ่นนี้ก็ดีนะครับ สามารถเก็บได้ทุกรุ่นนะครับ ถ้าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับครับ แต่รุ่นนี้นะครับเป็นพระอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ศึกษานะครับ แล้วก็ได้สะสมไว้นะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ หลวงปู่ทวด หลวงตาพันวัดใหม่อมรสปี สองพันสอง นะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ